สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ BigSeller คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อร้าน Line Shopping ค่ะ ถ้าใครมีร้านค้า Line Shopping และร้านค้าจากแพลตฟอร์มอื่นๆ อยากจัดการออเดอร์ในที่เดียวกัน สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ การเชื่อมต่อร้านค้า Line Shopping จะมี 3 ขั้นตอนค่ะ ต่อมาจะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อตามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบ BigSeller ขั้นตอนที่ 2 กดการตั้งค่า กดเชื่อมต่อบัญชี เลื่อนลงไปแถบ Line Shopping กดเพิ่มร้านค้าใหม่ ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูลที่ต้องการค่ะ อย่างเช่น ชื่อเล่นของ BigSeller Channel ID API Key Secret Key กรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดเชื่อมต่อ ต่อมาเราจะแนะนำวิธีการสร้าง API Key Secret Key และ Channel ID ให้นะคะ วิธีการสร้าง API Key เราต้องกรอกไฟล์คำขอและส่งไฟล์ให้กับทาง LINE ก่อน ทาง LINE จะตรวจสอบผ่านภายใน 5 วันทำการ ต้องทำอย่างไร มาดูกันเลย เข้าสู่ระบบหลังบ้าน BigSeller คลิกช่วยเหลือ คลิกศูนย์ช่วยเหลือ ค้นหา Line Shopping ได้ผลออกมาแล้ว เลือกบทความการเชื่อมต่อ Line Shopping ได้อย่างไร กดเข้าไปดูรายละเอียดค่ะ เลื่อนลงมาตรงกลาง คลิกตรงนี้เพื่อขอสร้าง API คลิกเข้าไป กรอกข้อมูลที่ต้องการแล้ว และส่งไฟล์ให้กับทาง LINE ก่อน ทาง LINE จะตรวจสอบผ่านภายใน 5 วันทำการ ถ้าคำขอผ่านแล้ว เราจะได้เห็นช่องทางเข้าของ API Key ในหลังบ้าน Line OA ค่ะ ต่อมาจะแนะนำขั้นตอนการสร้าง API Key ค่ะ เข้าสู่ Line OA คลิก My Shop กดปุ่มตั้งค่า กด API Key กด Generate กรอกชื่อ API Key กด Generate หากสร้างเสร็จแล้วจะแสดงในตรงนี้ค่ะ สามารถคัดลอก API Key ได้ที่นี่นะคะ ต่อมาเราจะแนะนำวิธีการสร้าง Secret Key ค่ะ กด E-commerce กดตั้งค่าร้านค้า กด Open API กดสร้าง Webhook กรอกชื่อ Webhook กรอก Webhook URL เสร็จแล้วกดบันทึก สร้างเสร็จแล้วจะแสดงในหน้านี้ค่ะ ถ้าเราต้องการเช็คดู Secret Key สามารถกดปุ่มแก้ไข กดเข้าไปเช็คดูว่า Secret Key ได้ตรงนี้ค่ะ ถ้าต้องการคัดลอกก็สามารถกดคัดลอกได้นะคะ ต่อมาเราจะแนะนำวิธีการคัดลอก Channel ID ค่ะ เข้าสู่ My Shop แล้วดูลิงก์ด้านบนเว็บไซต์ ตัวเลขชุดนี้ก็จะเป็น Channel ID ค่ะ ข้อควรระวังหากคุณต้องการเชื่อมต่อบัญชี Line Shopping หลายบัญชี หลังจากการเชื่อมต่อสำเร็จแต่ละครั้งปลดออกจากบัญชีของร้านค้าที่ได้รับการเชื่อมต่อในศูนย์ผู้ขายก่อน จากนั้นค่อยเชื่อมต่อร้านค้า Line Shopping ใหม่ค่ะ วิธีการใช้งานสำหรับการเชื่อมต่อร้านค้า Line Shopping ตามคลิปนี้นะคะ ใช้งานง่าย อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ของเรานะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ